Vlad and Niki.
ปะไปช้อปปิ้งกัน อ๋อ คริส
สวัสดีค่ะแม่
คริส ข้างในรถเนี่ยไม่ใช่สระว่ายน้ำนะลูก
เอ้าผมไม่รู้นี่นา
ฮะ ไปเลย ปะกลับบ้าน ลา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  หอมจัง
โอ้ ฮ่า สวัสดีฮะ
หอนี่ไมเคิล นี่ออกมาเลยนะออกมา เฮ้ย ที่เนี้ยไม่ใช่สระว่ายน้ำสักหน่อยนะ
โทษทีฮะ
คริสตื่นได้แล้วลูกตื่นเร็วเข้าตื่นเร็ว ตื่นเร็วจ้าตื่น หอ นี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ เดี๋ยวก่อนสิคริส คริสที่เนี่ยไม่ใช่สระว่ายน้ำนะเข้าใจหรือเปล่า
อุ๊ย
ไป โอ้ย ลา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  ไมเคิล
สวัสดีฮะ
ไมเคิลจ้ะที่เนี่ยไม่ใช่สระว่ายน้ำนะโอ้ยซักผ้า
ขอโทษฮะ
ฮะเสียงอะไรอ่ะ
โอ้สวัสดีฮะ
อ๋อเกิดอะไรขึ้นในเนี้ย
ฮ่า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 นี่แน่
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย นี่ออกมาเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย ลูกรักในตู้เสื้อผ้านี่ไม่ใช่สระว่ายน้ำนะ
ขอโทษฮะขอโทษครับเย้
เอ้ย
ฮ่า นี่แน่
ฮะ
นี่แน่นี่แน่
โอ้โหเด็กๆ
แม่ฮะผมอยากมีสระว่ายน้ำอ่ะ
หอ มานี่เลย
เฮ้ยเย้เย้เย้ จะไม่ได้ดิ
ลูกรักมาเนี่ยเร็วเข้า นี่มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่คริส หยุด นี่บ้านเรานะจะไม่มีสระว่ายน้ำนะ
โอ้ทำไมอ่ะ
ไปเก็บกวาดเดี๋ยวนี้เลย
โอเค เย้
แม่รู้แล้วล่ะถ้าอย่างนั้นไปข้างนอกกัน
เย้
และข้างนอกเนี่ยแหละเป็นที่ที่ดีที่สุดในการสร้างสระว่ายน้ำดูสิจ๊ะ
เย้
งั้นเรามาทำลูกโป่ง challenge กัน
เย้เย้เย้
เริ่มกันเลย <laughs> ไหนมาดูซิว่าจะได้สีอะไร ผมก่อนเลยนะ เย้ สีแดงอะ <laughs>
ไปกันเลย
ผมได้สีฟ้าล่ะ เย้
ตาผมแล้ว สีเหลืองเย่
ได้สีเขียว ทุกๆคนจะมีอยู่3ชีวิต จำนวนชีวิตจะลดลงเมื่อโดนลูกโป่งนะจ๊ะโอเคไหม
ฮะ โอเค
โอเคพร้อมหรือยังจ๊ะ
เย้ พร้อมแล้ว
เอาละสีเขียวนะจ๊ะ
เย้
แล้วสีฟ้าก็ของลูก
เย
สีแดงของหนูนะ
้
ขอบคุณฮะ แล้วสีเหลืองก็ของคริสเตียน อันนี้จ้า โอเค ว้าว เจ๋ง ดูดิ ดูดิกินลูกโป่งเป็นข้าวเที่ยงได้ด้วย ไม่อร่อยเลยหนูๆจะต้องมาแทงลูกโป่งให้แตกนะจ๊ะแต่ระวังนะเพราะว่ามันแหลมพร้อมแล้วหรือยัง
เย้
ฮะรู้แล้ว
Yum, yum.
เฮ้ยอะ
อ๋อรู้ละ หยุดก่อนหยุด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 เดี๋ยวนี้เลยนะ งั้นเรามาเล่นข้างนอกดีกว่าเนอะ
เย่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 
เย้ ไปกันเลย
โอ้
หนึ่ง สอง สาม
ยูฮู
เจ๋งภารกิจสำเร็จ แม่เนี่ยมี challenge อันต่อไปทุกคนจะต้องขับรถมาทำให้ลูกโป่งแตกนะจ๊ะ ไปกันเลย ไปเลยนะ ฮะ ไม่เห็นแตกเลยอะ โถ่1 2 3ไป เร็วเข้า niki สู้ๆนะจ๊ะเร็วเข้า
ปี๊บปี๊บ
ฮะ โถ
ตาผม
ไม่มีใครชนะ challenge นี้งั้นก็ไปด่านต่อไปกัน หนูจะต้องโยนลูกโป่งเข้าไปในห่วงนี้ ห่วงไหนได้คะแนนมากที่สุดก็ได้คะแนนนั้นไป เย้ เย้ ไปกันเลย เจ๋ง ไปกันเลย โห เก่งมากจ้ะ และต่อไปลูกโป่งยักษ์3 2 1 ไป ไปเร็วเข้า ฮะอุ้ย
เย้ เย้
เร็วเข้าเร็วเร็ว
เย้ เย้
challenge นี้จบแล้วไปกันต่อ แม่น่ะมีเซอร์ไพรส์ให้เด็กๆด้วยนะจ๊ะคริส นิกกี้ พร้อมหรือยังจ๊ะอ่ะเอานี้ไปเลยนะ คิดออกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอด เย้
เก่งมากเลยจ้ะ ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย